ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้เซลต้นจะพามาดู สี่ ประตู สองจุดสอง S สีเทาเอลบูทเจ้าคันนี้กันนะ ต้องบอกว่า เป็นสเต็ปใช้งานนะ บางมุมก็เหมือนยีราฟแคะใช่ไหม <laughs> เพราะเขาเป็นรถตัวเตี้ยครับสำหรับคันนี้ราคารถนะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเอาสีเทาแบบนี้หรือสีบรอนซ์เงินบวกเพิ่ม เจ็ดพัน เป็น เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน บาทครับมาดูด้านหน้ากันสำหรับคันนี้ไฟหน้าเดิมๆนะครับไฟหน้าเดิมๆไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ลูกค้านะครับสั่งติดตั้งเพิ่มไฟตัดหมอกแล้วนะครับเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับเพราะว่าเวลาที่เปิดไฟหน้าไฟตัดหมอกจะได้เป็นลำแสงสีเหลืองสีเดียวกันมันจะออกเหลืองๆส้มเนาะ นะครับก็จะออกเป็นสีเดียวกันนะกระจังหน้า two-tone ครับด้านบนสีดำด้านล่างสีเทานะนี่ลักษณะด้านหน้าก็โอเคนะถึงจะไม่ใช่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แต่ก็ใช้งานได้แน่นอนแล้วก็ อ่ะอย่างไฟตัดหมอกไม่ได้มีมาติดตั้งแล้วก็ดูเต็มดูสวยงามดี นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะแล้วก็ทรงคันนี้นะเดี๋ยวเซลต้นให้ดูก่อนทรงเนี่ยจะให้หน้าหลังเนี่ยเท่ากัน นะครับจะเน้นเป็นทรงหน้าหลังเท่ากันแบบนี้ นะครับ ซึ่งคันนี้นะครับลูกค้าใช้เป็น ที อี สามเจ็ด E Band นะครับเป็นสีเทากันเนาะแล้วก็ใช้น็อตเดิมครับไม่ใส่ฝาครอบเบรกนะแล้วก็มีฝาปิดดุมตรงกลางสีดำเนาะนะครับเบอร์ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะครับ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะด้านหน้าเนี่ยทำเป็นสตัดปรับเกลียวครับใส่ปลอกกันสั่นเรียบร้อยด้านหน้าเนี่ยที่เห็นทรงแบบนี้เหมือนโหลดไหมอ่ะเซลต้นให้ดูก่อนอ่ะทุกท่านว่าเหมือนโหลดไหม ดูหน้าหลังครับตูดไม่โด่งนะครับซึ่งต้องบอกว่าคันนี้ ด้านหน้าเดิมๆไม่ได้มีการโหลดเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับก็คือเป็นทรงของด้านหน้าเดิมๆเลยแต่ด้านหลังนะครับสเปคยางสเปคล้อเดียวกันแต่ด้านหลังเนี่ยเพิ่มโหลดใส่กล่องโหลดนิ้วครึ่ง นะครับ นี่จะเป็นกล่องโหลดนิ้วครึ่ง นะครับใส่เพิ่มเข้าไปเพื่อไม่ให้ตูดโด่งนี่ถ้าเรามองมุมนี้จะเห็นว่าท้ายไม่โด่งนะ นะครับเป็นทรงหน้าหลังเสมอกันเนาะแล้วก็คันนี้นะครับมีใส่กันชนท้ายเกรดตัว L นะครับใส่กันชนท้ายเกรดตัว L เพิ่มเข้าไปก็ เขาเรียกว่าอะไรครบเต็มเลยสำหรับใครที่แบบเน้นใช้งานทั่วไปอย่างคันนี้ลูกค้าใช้งานทั่วไปนะลูกค้าก็เลยเปลี่ยนจากล้อกระทะเป็นล้อแม็กแล้วก็มีเพิ่มบันไดเพราะลูกค้าบอกว่าเอ้ยบางทีแบบ พาคนสูงอายุไปหาหมอก็เผื่อจะได้ช่วยทำให้ลงสะดวกขึ้นสะดวกนะครับ นะนี่ก็จะออกมาเป็นแบบ ลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับติดตั้งกันศาสตร์เรียบร้อยฟิล์มรอบคันพร้อมบานหน้าเต็มบานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มือเปิดสีดำนะครับ เราใส่จานรองสีดำจะได้แบบกลมกลืนเป็นสีเดียวกัน แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้ก็จะแต่งออกมาคุมโทนสีเทาดำนี่ ออกสไตล์ดุดันต้องบอกว่าเทรนด์ทุกวันนี้โทนอะไรที่เป็นเทาๆดำๆมาแรง นะครับ นี่ ประมาณนี้เลยสวยไหม นะครับ คือต้องบอกว่าใน สี่ ประตูเกรดตัว S เนี่ยเขาจะมีให้เลือก สอง เกียร์นะครับ มีเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ นะครับ ถ้าเกียร์ออโต้เนี่ยอ่ะรวมค่าสีแล้ว แปดแสน แต่ถ้าเกียร์ธรรมดานะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน นะครับ นี่ราคาที่เขาต่างกัน สองจุดสอง ทั้งคู่ แต่ถ้าซื้อเกียร์ธรรมดาจะได้เป็น หก เกียร์ ถ้าซื้อเกียร์ออโต้จะได้เป็น แปด เกียร์ แปด สปีดนะครับ ส่วนภายใน นี่ครับ ความพร้อมในการใช้งาน กุญแจรีโมทมาให้แล้ว สอง ดอกนะครับเวลารถท่านจะได้ไป สอง ดอกแบบนี้เลย ไม่มีไม่เดี๋ยวนี้จะไม่มีกุญแจที่เป็นแบบ เป็นดอกเปล่าๆอ่ะสำรองให้นะครับ จริงๆก็ไม่ได้มีมานานแล้วแหละวันรับรถเราก็จะได้ สอง ดอกมาตั้งนานแล้วนะครับ ก็จะมีให้แค่นี้เลยทางศูนย์ไม่ได้เก็บเอาไว้นะครับ มีให้เท่านี้เลยนะนะครับ แผงประตูกระจกไฟฟ้าขึ้นลง สี่ บานนะครับ ปรับมองข้างไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อกครับ แล้วก็นี่แผงประตูเราก็จะบุนุ่มเป็นผ้ามาให้นะครับ แบบนี้เลยนะ ตัวจอ นะครับ เจ็ด นิ้วพร้อมกล้องถอยอ่ะ ทุกท่านเชื่อไหมว่าเขาเชื่อม Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายได้นะ มีบางท่านบอกเอ้ยเซลต้นเราเชื่อมได้ยังถ้าเป็นเกรดตัว S ต้องบอกว่าจอเกรดตัว S เนี่ยการใช้งานนะครับ การเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยก็เหมือนกันกับตัวท็อปเลย นะครับ มีถุงลมนิรภัยให้หนึ่งคู่หน้า นะครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดเรือนไมล์ของเขาเนี่ย ก็ดูในเรื่องของเมนูการขับขี่ได้นะ อย่างอันเนี้ยก็สามารถกดดูทริป A การสิ้นเปลืองน้ำมันของทริป A ทริป B การสิ้นเปลืองน้ำมันของทริป B ใน กิโลเมตรที่วิ่งที่ผ่านมาอย่างเงี้ยครับ การสิ้นเปลืองน้ำมันกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ระยะทางที่สามารถขับได้คำนวณจากน้ำมันในถัง นะครับ เพื่อให้ท่านขับรถได้แบบปลอดภัยในเรื่องของน้ำมันมากที่สุด <laughs> การแบบวิ่งไปน้ำมันหมดไม่เจอปั๊มนะครับ ก็ช่วยได้นะช่วยได้แล้วก็จะได้มาคำนวณเรื่องการประหยัดกันได้นะครับ ด้านหลังนะครับนี่ เบาะของเขานะครับเป็นลักษณะแบบนี้เป็นผ้าสีดำนะ ซึ่งต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้มีลวดลายเหมือนรุ่นอื่น แต่นั่งสบายใหญ่ไม่แพ้กันแน่นอนนะครับ แล้วก็ ด้านบนเนี่ยจะออกเป็นโทนสีขาวเทานะครับ จะเรียกสีอะไรผมก็เหมือนก็เหมือนสีเทานะ แต่มันไม่ได้ขาวอะ <laughs> ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกว่ามันเป็นสีอะไร สีเบจไหม ใช่ไหมใครใครอ่าทุกท่านมีชื่อเฉพาะทางบอกเซลเตอร์หน่อย ผมก็เรียกไม่ถูกว่าคือสีอะไร นะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ สี่ ประตู สองจุดสอง เอส นะครับก็นั่งสบายนะครับเดินทางไกลสบายเพราะว่าไม่ว่าวันนี้ท่านจะซื้อตัว S ที่เป็นตัวเริ่มต้นหรือซื้อตัวท็อปนะครับถ้าท่านซื้อเครื่อง สองจุดสอง เกียร์ธรรมดานะครับในรุ่นตัว Z อย่างเงี้ยก็คือ ไปได้เหมือนกันนะครับต่างกันแค่สรีระของรถเท่านั้นออปชันของตัวรถเท่านั้นนะครับแบบนี้ก็คุ้มค่าราคาไม่แพงมากผ่อนไม่หนักมากคุ้มค่านะครับมีให้เลือกอย่างที่บอกไปสามสีขาวบรอนซ์เงินแล้วก็เทานะมาเดี๋ยวเซลต้นเปิดให้ดูฝั่งนี้กันบ้างในส่วนของฝั่งนี้นะฮะก็จะมีเก๊ะด้านล่างตรงนี้ นะครับส่วนข้างบนตรงนี้เป็นช่องวางโทรศัพท์วางของเล็กๆน้อยๆได้เก๊ะจะเปิดอยู่ที่ด้านล่างนะครับที่วางแก้วน้ำฝั่งคนนั่งฝั่งคนขับมีมาให้นะครับแผงประตู วางขวดน้ำได้นะครับได้ถึงขวดลิตรเลย นะครับแอร์เป็นปุ่มหมุนนะครับประมาณนี้นะครับ ลองดูครับเรามีโปรโมชั่นนะอยากแต่งประมาณไหนหรือว่าเดี๋ยวนี้อยากใส่ล้อแม็กแค่ให้สวยแต่ว่าไม่เอาแบบทรงซิ่งแบบนี้ก็ได้นะครับกำลังแบบเดินทางไกลเจอหลุมเจอทางไม่ดีก็วิ่งรูดยาวๆ ไม่ต้องเบรกมากนะครับได้ไม่ต้องหยอดมากได้แล้วก็เวลาขึ้นสะพานก็จะได้ไม่ต้องแบบติดใต้ท้องอะไรเงี้ยเวลาเจอสะพานสูงๆนะครับประมาณนี้ก็สั่งได้ครับ ที่ทุกท่านเห็นอุปกรณ์ตรงนี้ก็คือลูกค้าสามารถกำหนดเองได้อยู่แล้วนะครับว่าอยากได้อะไรแบบไหนเดี๋ยวเราก็จะทำตามที่ลูกค้าต้องการนะครับเหมือนอย่างคันนี้อ่ะไม่อยากโหลดให้มันเตี้ยมากแต่อยากให้ข้างหลังเนี่ยมันดูเข้ารูปเข้าทรงหน่อยก็โหลดแค่ข้างหลังอย่างเดียวนิ้วครึ่งประมาณนี้ครับผมฝากไว้ด้วยละกันใครสนใจทักหาเซลล์ต้นได้เลยนะครับ สวัสดีครับ